คุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ค่ะได้ไปปูพรมตรวจค้น สิบสี่ จุดด้วยกันเพื่อที่จะทลายเครือข่ายปืนเถื่อนนะคะแล้วมีการปลอมแปลงใบป สี่ ด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไปยึดปืนมาได้ เก้าสิบเอ็ด กระบอกมียาเสพติดเป็นยาบ้าและรถยนต์ด้วยพร้อมกับได้ประสานเจ้าหน้าที่ ดี อี เอส ค่ะในการปิดเพจปืนเถื่อนเกือบ สามร้อย บัญชีด้วยกันค่ะ ยังคงปฏิบัติหน้าที่นะคะในการจับกุมสำหรับผู้ค้าอาวุธปืนเถื่อนนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยในเรื่องนี้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขยายผลการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหารายสำคัญในความผิดเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนบนสื่อสังคมออนไลน์อีกทั้งยังพบว่ามีการปลอมแปลงใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหรือแบบป สี่ ด้วยจึงได้มีการร่วมกันเปิดปฏิบัติการ Operation Safe Haven ตรวจค้น สิบสี่ จุดทั่วประเทศในพื้นที่ สิบ จังหวัดด้วยกันค่ะได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ลพบุรี จันทบุรี อุบลราชธานี เลย เชียงใหม่ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และตรังนั่นเองค่ะ สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ จากการปูพรมตรวจค้นเนี่ย สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด เจ็ด รายด้วยกัน พร้อมกับตรวจยึดของกลางสำคัญอีกหลายรายการค่ะ ประกอบไปด้วยใบป สี่ ซึ่งมีการปลอมแปลงใบป สี่ จำนวน หก ฉบับค่ะ อาวุธปืนและสิ่งเทียมอาวุธปืนรวม เก้าสิบเอ็ด กระบอก แบ่งเป็นอาวุธปืน สิบเอ็ด กระบอก สิ่งเทียมอาวุธปืน แปดสิบ กระบอก เครื่องกระสุนปืนชนิดต่างๆ จำนวน เก้าร้อยห้าสิบ นัดค่ะ ยาบ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เม็ด เงินสดอีกจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าสิบ บาทค่ะ โดยหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับกุมมาได้นะคะ พบว่าเป็นแอดมินเพจ Facebook ที่มีการรับทำใบป สี่ ปลอม ในราคาใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงนะคุณอั้น เกือบจะ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ เป็นใบอนุญาตป สี่ นะคะ แต่ว่าปลอมแปลงขึ้นมานั่นเองค่ะ และรับทำหน้าที่เก็บปืน เพื่อที่จะส่งออกไว้จำหน่ายเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานมีอาวุธปืนใช้ในสงคราม และที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต มีการปลอมและใช้เอกสารทางราชการปลอม ช่วยซ่อนเร้นจำหน่ายของซึ่งพึงรู้ว่าไม่ได้ผ่านพิธีการทางศุลกากร และมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง และก่อให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชน และหลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการขยายผลไปยังเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งผู้ที่รับทำใบป สี่ ปลอม และกลุ่มที่ค้าอาวุธปืนเถื่อนอีกต่อไป ครั้งนี้เนี่ยนะคะมีการปิดเพจนะคะในแฟนเพจ Facebook ไปเกือบ สามร้อย บัญชี คือต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเกลื่อนเลยนะคุณอั้น คือตอนนี้การจัดจำหน่ายค้าอาวุธปืนเถื่อนออนไลน์ในแฟนเพจ Facebook มันค่อนข้างจะเยอะมากๆ แต่ล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็คือปิดไปแล้ว สามร้อย เพจด้วยกันค่ะ
ก็เรียนท่านรองผู้บัญชาการนะครับทั้งสองท่าน ทั้งท่านรองจิรวัฒน์แล้วก็รองวิวัฒน์นะครับ รักษาการผู้การสทสองและสทห้านะครับ ก็ขอบคุณชุดจับกลุ่มนะครับที่มีความเสี่ยงและก็มีความพยายามในการจับกลุ่ม เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จริงๆเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้สั่งการ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนโดยต่อเนื่อง ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ทางบชสทเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดำเนินการ ตรวจค้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ปืนออนไลน์นะครับการขายปืนออนไลน์ ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเราก็ได้ขยายผลจนสามารถนำสู่การแถลงข่าวสามารถจับกุมได้ทั่วประเทศนะครับแต่ครั้งนี้เองก็เป็นการขยายผลจากการจับกุมครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการปฏิบัติของสทโดยเฉพาะนะครับซึ่ง ในครั้งต่อไปก็คงมีการขยายเครือข่ายไปตรวจค้นในทั่วประเทศเพราะว่านโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย พยายามที่จะตรวจค้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของปืนออนไลน์เนี่ยให้มีผลการปฏิบัติทุกเดือนนะครับให้มีผลการปฏิบัติทุกเดือนนะครับซึ่งเรื่องนี้ซึ่งท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อันนี้จึงต้องขอบคุณชุดจับกลุ่มนะครับชุดจับกลุ่มที่สามารถปฏิบัติการได้ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับว่าแม้แต่เราจะจับกลุ่มครั้งที่แล้วเนี่ยได้กี่พันนะหลายพันกระบอกนะ สองพัน กว่ากระบอกเหมือนกันนะครับแต่ครั้งนี้เราก็จะสามารถจับกลุ่มได้จำนวนมากโดยเฉพาะการขยายผล การขยายผลในการตรวจค้นแค่สิบสี่จุดนะครับสิบสี่จุดนะครับ สิบจังหวัดนะครับทั้งกรุงเทพภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้นะครับทั้งสิบจังหวัดนะครับผลการปฏิบัติโดยเฉพาะมีอาวุธสงครามมีการ ปลอมใบป สี่ นะครับ แล้วก็มียาเสพติดเกี่ยวข้องทั้งนั้นนะครับงั้นกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงกันทั้งเรื่องของกระบวนยาเสพติดนะครับเรื่องของการซื้อขายอาวุธปืนนะครับแล้วก็รวมทั้งการปลอมแปลงเอกสารอย่างนั้นคือจะเห็นว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ได้ดำเนินการกันทั้งกระบวนการนะครับอันนี้ต้องต้องขอขอบคุณนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคงลงไปพูดคุยกันข้างล่างอีกครั้งหนึ่งครับเบื้องต้นก็เชิญรองผู้การกับรักษาการผู้การนะครับท่านรองวิวัฒน์นี่นะ
ครับกราบเรียนท่านผู้บัญชาและสื่อมวลชนนะครับ ก็ ตามปฏิบัติการที่ท่านได้พบเห็นนะครับ ก็คงจะต้องขยายผล ต่อเนื่องไปยัง ผู้ที่ผลิตแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนของรายละเอียดการปลอมอะไรต่างๆ ก็จะต้อง ตรวจสอบเกี่ยวกับใบ อนุญาตป สี่ ว่ามีความถูกต้องหรือที่มาที่ไปยังไงนะครับ คงอาจจะต้องขยายผลต่อไปครับผม
ขออนุญาตนำเรียนถึง ของกลางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบชสทได้ดำเนินการตรวจค้นจับกลุ่มทั้ง สิบสี่ เป้าหมายทั่วประเทศนะครับ ประกอบไปด้วยเอกสาร การครอบครองอาวุธปืนหรือใบป สี่ ปลอมจำนวน หก ฉบับนะครับ อาวุธปืน จำนวน เจ็ด กระบอก สิ่งเทียมอาวุธปืนจำนวน แปดสิบ กระบอก ซึ่งสิ่งเทียมอาวุธปืน ที่ตรวจยึดมาเนี่ยสามารถที่จะนำไปดัดแปลงใช้อุปกรณ์จนสามารถใช้ยิงกับกระสุนจริงได้นะครับ ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ เครื่องกระสุนที่ตรวจยึดมานะครับ ชนิดต่างๆ มีจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ นัดนะครับ นอกจากนี้เรายังพบยาเสพติดประเภทยาบ้าจำนวน หนึ่งพันสามร้อย กว่าเม็ดนะครับ มีการตรวจยึด รถยนต์นะครับ ซึ่งนำเข้าโดยผิดกฎหมายจำนวน หนึ่ง คัน นอกจากนี้ยังพบเงินสดนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อซื้อขายอาวุธปืนผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นของกลางที่จะดำเนินคดีกับตัวผู้ต้องหาต่อไปครับ
ครับเฟซเฟซบุ๊กที่ที่เราเข้าไปจับเป็นเป็นแอดมินเพจเลยครับ คนที่ครอบครองอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้บัญชาการครับ เขามีหน้าที่ในการ เขาเปิด เฟซบุ๊ก ด้วยแล้วก็ตัวเองก็รับหน้าที่เก็บอาวุธปืนด้วยรอส่งลูกค้าต่อ ก่อนหน้าที่เราจะเข้าเนี่ยมีข้อมูลน่าเชื่อว่าส่งไปแล้วสองกระบอกครับเป็นสามศูนย์แปดลาปัวกับ เอ เค สี่เจ็ด แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนอายุสิบเจ็ดเนี่ย เขาเคยโดนจับเรื่อง จำหน่ายอาวุธปืนนะครับ โดนโทษจำคุกยี่สิบเดือนแล้วก็ออกมาก็ ออกพ้นโทษปีห้าเก้าก็กลับมาเข้าวงการทำอีกเขามีเครือข่ายของเขาครับเนื่องจากเขาอยู่ในวงการอาวุธปืนเถื่อนเนี่ย มากกว่าสิบปีนะครับตั้งแต่วัยยังเรียนปวชอะไรเงี้ยครับ จนคุ้นเคยแล้วก็คุกคีกับคนพวกนี้ มาตลอดแล้วก็ก็ทำเรื่องแบบนี้มาตลอด อ่าเดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อครับเดี๋ยวจะมีการขยายผลเบื้องต้นเนี่ยจากการที่เขาทำเพจเราตามจากใบภาษีเนี่ยสามารถได้ปืนมา ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมีอีก อี พี หนึ่งครับ อ่าอย่างนี้ครับใบภาษีปลอมเนี่ยเพจเนี่ยเขารับลูกค้า อ่าของออกจากเขา เจ็ดพันห้าร้อย แต่ต้นทาง ห้าพันห้าร้อย เขาได้กำไรประมาณ สองพัน
เดี๋ยวเราจะขยายผล
เดี๋ยวจะขยายผลต่อครับ
นะครับทั้งทั้งในส่วนของการขายและก็ในส่วนของการซื้อนะทั้งขึ้นทั้งลงนะเดี๋ยวเราขยายผลอีกทีนะครับ เรื่องเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุมกับทางกระทรวงมหาดไทยแล้ว ซึ่งเราจะแก้ไขปัญหาปืนทั้งระบบนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะจะไป อะไรที่ไปสามารถที่จะดัดแปลงได้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องขออนุญาตแล้วก็ครอบครองผิดกฎหมายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยกันแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยถ้าถามว่ากำลังเร่งรัดร่างกฎหมายเพื่อจะแก้ไขนะครับอันนี้คือการแก้ไขทั้งระบบนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีก็คือให้ทางสกทเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดำเนินการในเรื่องของการขาย สิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดในเรื่องของออนไลน์นะครับครับจริงๆวันนี้เราตรวจค้นเนี่ยเราทั้งกรุงเทพมหานครและก็ภาคกลางอีสานและใต้นะครับแต่ว่าจุดที่จุดที่ หลักก็คือทางสทห้านะครับก็คือภาคใต้ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
ครับก็เป็นการขยายผลนะครับตามเป้าหมายที่ที่ทางสอทห้าได้ได้หาเป้าหมายมาในการที่จะขายใบป สี่ ไปนะครับ แล้วก็มอบเป้าหมายให้ทุกสอทเข้าทำการตรวจค้นนะครับ ก็ผลปรากฏตามที่เห็นนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวต้องส่งตรวจกองพิสูจน์หลักฐานก่อนครับครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่มีเจตนามีวัตถุประสงค์ที่จะใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจริงๆเนี่ยก็ควรจะศึกษากฎหมายศึกษาถึงการอนุญาตการครอบครองรวมถึงฝึกการใช้อาวุธปืนให้เกิดความชำนาญครับ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางตำรวจไซเบอร์ได้เข้าดำเนินการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม นะครับที่มีลักษณะของการขายอาวุธปืนที่ไม่ถูกต้องปืนผิดกฎหมายหรือรวมถึงกระทั่งปืนแบล็งกันที่นำมาดัดแปลงใส่อุปกรณ์จนสามารถใช้กระสุนจริงได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดอันตรายให้กับผู้ใช้เองนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนให้ทราบด้วยครับ นอกจากการซื้อขายอาวุธปืนในลักษณะ ดังกล่าวแล้วเนี่ย จะ เป็นภัยอันตรายต่อตัวเองแล้วเนี่ยยังผิดกฎหมายนะครับเมื่อถูกเจ้าที่ตำรวจตรวจค้นจับกุมเนี่ยก็ยังจะต้องถูกดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ